สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง แห่งนี้ครับ ช่วงแรกของรายการนะครับ เราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ Sport Race Replica รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดโลก นั่นก็คือรุ่น CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราได้มีการเกาะติดความเคลื่อนไหวมาอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา นับถึงวันนี้เป็นเวลากว่า เจ็ด เดือน ที่เรายังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าการเปิดตัวครั้งนี้ของ CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ นั้นจะเป็นการแก้เกมนะครับการตลาดรถสปอร์ตขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี และ สามร้อย ซีซี ในแบบ สอง สูบเรียง ที่ก่อนหน้านี้นะครับทั้ง Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ ยี่สิบห้า วาย แซด เอฟ อาร์ สาม Ninja สองห้าศูนย์ และ Ninja สามร้อย ได้ออกสู่ตลาดมาก่อนหน้า ส่งผลให้ Honda ต้องเร่งรีบในการพัฒนานะครับ CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ออกมาต่อกรด้วย เป็นเวลากว่า สอง ปีที่ Yamaha เปิดตัว วาย แซด เอฟ อาร์ ยี่สิบห้า ที่อินโดนีเซีย และ Kawasaki Ninja สองห้าศูนย์ เปิดตัวมาถึงวันนี้เป็นเวลากว่า สี่ ปี ดังนั้นนะครับการตามหลังของ Honda CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ในครั้งนี้ จึงต้องจัดเต็มทางด้านเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าการมาทีหลังถ้ามาแล้วไม่ดีกว่าไม่เหนือกว่า โอกาสที่ CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ จะถูกตอบโต้กลับนั้นเป็นไปได้สูงมาก และในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะครับก็มีกระแสข่าวว่า Kawasaki นั้นกำลังเตรียมแผนแนะนำ Ninja สองห้าศูนย์ รุ่นใหม่โฉมใหม่ของปี สองพันสิบเจ็ด เช่นกันครับ ดังนั้นนะครับการเปิดตัวของ CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ในครั้งนี้ จะเป็นการปะทะกันอย่างเต็มที่กับ Kawasaki Ninja สองห้าศูนย์ โฉมใหม่ เรียกได้ว่างานนี้หมู่หรือจ่านะครับอีกไม่นานคงได้รู้กัน นี่คือภาพของ CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับรถต้นแบบที่เปิดตัวครั้งแรกในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ให้ความโดดเด่นเรื่องของดีไซน์แบบก้าวร้าวดุดัน Aggressive Design ที่นานๆครั้งจะได้เห็น Honda ทำขึ้นมาสักรุ่นหนึ่ง โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี หก ดวงนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ขอบด้านบนเหมือนคิ้วไฟนะครับ โดดเด่นสวยงามเป็นอย่างยิ่ง และนอกจากดีไซน์ที่สวยคมแล้วนะครับ ยังมี Upside Down หน้าเป็นจุดขายสำคัญ พร้อมด้วยดีไซน์ช่วงท้ายที่มีความแหลมคมและปราดเปรียวนะครับ เป็นดีไซน์ของ Sport Race Replica เต็มตัว มีการเจาะช่องนะครับด้านหลัง สอง ช่อง ให้ความสวยงามคล้ายคลึงกับซุปเปอร์สปอร์ตขนาด หนึ่งพัน ซีซี แล้วก็ล่าสุดนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านมา ก็มีภาพหลุดออกมาจากอินโดนีเซียนะครับ นี่คือภาพโฆษณา teaser หรือโฆษณาที่สร้างแรงดึงดูดใจในช่วงต้นของการทำโฆษณา เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า Honda CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วในขณะนี้ พร้อมจะออกสู่ตลาดอย่างเป็นทางการอีกไม่กี่วันข้างหน้านับจากนี้ไป และจากการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกแล้วนะครับ Honda CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ รุ่นใหม่นี้มีการบรรจุเทคโนโลยี Ride by Wire เข้าไป Ride by Wire ที่ว่านี้เป็นแบบคันเร่งสายธรรมดานะครับ ไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้าอย่างที่หลายคนเข้าใจ เป็นเวอร์ชันที่หนึ่งของ Ride by Wire สังเกตดูนะครับ มุมขวาด้านล่างจะเห็นคันเร่งแบบสายเคเบิลสองเส้น นะครับ หน้าที่ของมันก็คือไปหมุนเซ็นเซอร์นะครับ เพื่อส่งสัญญาณความต้านทานไฟฟ้าไปยังกล่อง อี ซี ยู เพื่อสั่งการไปหมุนมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อทำการเปิดปิดลิ้นปีกผีเสื้ออีกครั้งหนึ่ง นี่คือ Ride by Wire แบบคันเร่งสายครับ และผลจากการบรรจุเทคโนโลยี Ride by Wire เช่นนี้เข้าไปแล้วทำให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถปรับโหมดเครื่องยนต์ได้ถึง สาม โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือโหมด Race หรือว่า Racing โหมด Standard และอีกโหมดหนึ่งนั้นจะเป็นโหมด Rain หรือว่าโหมด Wet นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Honda ยังไม่ได้มีการบรรจุเทคโนโลยี Cruise Control หรือว่า Traction Control เข้าไปในรุ่นนี้ แต่ในอนาคตนะครับไม่ใช่เรื่องยากแต่ประการใด ถ้า Honda จะบรรจุเทคโนโลยี Cruise Control และ Traction Control เข้าไปใน CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ รุ่นใหม่ อย่างไรก็ตามนะครับกำหนดการเปิดตัวของ CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นั้นจะเป็นช่วงเวลาไหน กระแสข่าวช่วงแรกเมื่อหลายเดือนก่อนบอกว่าจะเป็นช่วงเดือนตุลาคม ล่าสุดก็บอกว่าเดือนสิงหาคม และก็ล่าสุดของล่าสุดนั้นก็บอกว่าวันที่ สิบ มิถุนายนที่จะมาถึงนี้ ในงานจาการ์ตาแฟร์ สองพันสิบหก จะมีการเปิดตัว CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ รุ่นใหม่หรือไม่อย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันให้ดีๆครับ เพราะว่านี่คือความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในระดับโลก ซึ่งจะมีผลต่อตลาดเมืองไทยในอนาคตอันใกล้นี้ กับการวางจำหน่าย CBR สามร้อย อาร์ อาร์ หรือว่า CBR สามห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นั่นเองครับ สำหรับภาพของ CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ชุดนี้เป็นภาพที่ได้มีการตกแต่งพิเศษนะครับจาก motorblast dot org ไม่ใช่ภาพรถจริงแต่ประการใดนะครับ แต่ว่าทุกอย่างนั้นใกล้เคียงความจริงอย่างมาก คงต้องมาลุ้นกันนะครับว่าโฆษณา teaser รุ่นใหม่นี้จะเปิดตัวได้เมื่อไหร่อย่างไร และหลังการปล่อยโฆษณา teaser ไปแล้วอีกประมาณนะครับหนึ่งเดือนหรือไม่เกิน หนึ่ง เดือนครึ่งนะครับ CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ รุ่นใหม่จะเปิดตัวสู่สาธารณชนอย่างเป็นทางการ นี่คือภาพนะครับที่เรากำลังจับตามองอย่างมากว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่อย่างไร Honda CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นะครับนี่คือภาพที่ทุกคนนั้นบอกว่ามันคือภาพตัวจริงเสียงจริงอย่างแน่นอน โดดเด่นด้วย Upside Down หน้านะครับเป็นอุปกรณ์ติดรถอย่างชัดเจน ซึ่งทางผู้บริหาร Honda นะครับได้มีการกล่าวกับสื่อมวลชนในอินโดนีเซียว่ารุ่นนี้จะมีราคาที่ใกล้เคียงกับคู่แข่งขันอย่างแน่นอน ราคาที่แท้จริงจะออกมาเท่าไหร่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ